งำงำงำโดนัทอร่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
นี่เรากินจนตัวพองขนาดนี้แล้วนะเนี่ย
<laughs> นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมตัวพองขึ้นมาพองขึ้นมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
สงสัยแคลอรี่จะสูงนะของพวกเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนี่พี่ฝนกินแค่โดนัทไม่กี่คำนี่ตัวพองขนาดนี้แย่แล้วทำไงดีล่ะทีเนี้ย
เราก็ต้องกินต่อไป
กินต่อไปงั้นเหรอโอ้โหพี่เอกดูเพื่อนข้างหลังดิ
โอ้ยนั่นเพื่อนจะกินเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
หุยเดี๋ยวก่อนเขาไปกินอะไรกันมา
โอ้รู้สึกว่าจะมีร้านโดนัทอยู่ตรงนู้นด้วยเปล่า
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย
นั่นไงร้านเบลเลอร์อยู่นั่น
โอ้เดี๋ยวก่อนพี่ฝนเริ่มไม่ไหวแล้วพี่เอก <laughs> ทำไมตัวโตเร็วจังเลยอ่ะอย่าดูดิโอ้ ยิ่งตัวโตเราก็ต้องยิ่งแบบกินเยอะมากขึ้นน่ะ
ใช่แล้วอร่อย
โอ้โห รู้แล้วยิ่งเรากดมากเท่าไหร่ตัวเราก็ยิ่งโตมากขึ้นเท่านั้นน่ะ
ถึงไม่กดเราก็โต
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย
มันแน่นๆหน้าอกนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ตัวแน่นๆไปนิดนึงนะเฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้เราจะสามารถข้ามผ่านด่านไปได้นะแต่เขาบอกว่าต้องมีอยู่ทั้งหมด500วินาทีเหรอ500
เออ ข้ามยังไงอ่ะ
ไทม์
500 ไทม์เลยเหรอ
โอ้โหตอนนี้เรามีอีกเท่าไหร่แล้วอ่ะ
วันนี้ก็แน่นหน้าอกแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้150อ่ะอุ้ยนี่เราอยู่กันมานาทีกว่าแล้วเหรอ
2 นาทีกว่าแล้ว
โอ้ 2 นาทีกว่ายิ่งอยู่ยิ่งตัวโตอ่ะ
โอ้
เป็นอะไรพี่เอกเป็นอะไร
อืดออด
<laughs> โอ้เดี๋ยวจอร์จนายตัวโตมากเลยอ่ะ ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ไม่เหรอพี่ฝน
<laughs> ทำไมตัวเราแบบยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ก็กินกันอย่างนี้ยังไม่ใหญ่ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแบบว่ายิ่งคลิกมันก็ยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นอ่ะอ๋อมันต้องคลิกในวงนี้ นี่ไงต้องคลิกในวงโดนัทนี่
ไม่รู้พี่เอกกินอย่างเดียวอ่ะ
นี่ไงพอเราคลิกในวงโดนัทอ่ะมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
โอ้
โอ้มันกินได้เยอะกว่าเดิมนั่นเอง โอ้ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่กินอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้ กินอย่างเดียวเมื่อกี้มีอะไรขึ้นมาเป็นตัวคูณตัวคูณไม่ดูไม่ทัน
นี่เราสามารถกินโดนัทได้แล้วก็กินไอเนี่ยมีป๊อปคอร์นด้วยมีเฟรนช์ฟรายมีไก่ทอด
มีทุกสิ่งอย่างเลยเนี่ยพี่ฝน
มีขนมเค้ก มีไอศครีมโอ้ หลายอย่างมากเลยนะเนี่ย
อ่า
ข้างๆเขาบอกว่ามีซื้ออะไรอ่ะซื้อไขมันงั้นเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อย <laughs> ซื้อตรงไหนอ่ะอ๋อเวลามีเท่านี้เราจะสามารถบวกเพิ่มได้อีกใช่ไหม
อ๋อ ใช่แล้ว
ลองกดดูซิบวก100เท่าไหร่ปึ๊บอ๋อ25ไหนลองกดดูนะ
อ่า
ปึ๊บ
นี่พี่เอกอยู่จนคุ้นชินเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่เอก ดูดิ พี่ฝนตัวโตกว่าพี่เอกอะ
โกงแล้ว
โกงที่ไหนเมื่อกี้กดไปนี่ไงบวก100อะ
โอ
อ๋อบวก100มันจะสามารถตัวใหญ่ขึ้นมาได้อีกไง
้ โอ้พี่ฝนมีเกิดใหม่ข้างๆอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านหน่อย
มันคืออะไรอ่ะ แล้วจะเข้าได้ไหมล่ะ
เอา แย่แล้ว <laughs> เข้าบ้านไม่ได้
โอ้ยตัวใหญ่เกินไปแล้ว
<laughs> ทำไงดีอ่ะ
อันนี้คือใครอ่ะ
โอ้อันนี้คือแท็บ The Food กดแท็บตรงนี้เราจะมีของกินเพิ่มขึ้น
พี่ฝน
ว่าไงหรอ
เกิดใหม่ข้างๆเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเราสามารถเกิดใหม่ยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าจะคูณพลังที่ได้เข้าไปอีกแต่ว่าต้องใช้การเกิดใหม่เนี่ย 2,500 วินาที
เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ในนี้ถึง 2,500 วินาทีถึงจะซื้อการเกิดใหม่ได้
อืม
<laughs> กดเข้าไป <laughs> โหตัวใหญ่มากเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเราครบ500เนี่ยเราสามารถข้ามผ่านประตูตรงนั้นไปได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าน่าจะได้นะพี่ฝนนะ
โอ้นี่ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะใหญ่กันทั้งหมดทั้งแมปนี่เลยนะเนี่ย
พี่ฝนซื้อไปเลยใหญ่กว่าเพื่อนอยู่เนี่ย
ซื้อไป100ไงลองดู
ซื้อ 100เองเลยเหรอ
ใช่ซื้อไป100เดียวเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็ใหญ่แล้ว
อ๋อ
โอ้ยิ่งคลิกได้มากเราก็ยิ่งกินได้เยอะทุกคน
เมื่อยมือ
นี่แบบนี้ แต่ทุกคนต้องกินให้ดีนะกินรักษาสุขภาพนะจะกินของแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะเดี๋ยวจะไม่สบาย
เหรอ อ๋อกินต้องกินคลีนใช่ไหม
ใช่ต้องกินผักผลไม้ด้วยปืบปับปืบปับ
ต้อง ปนกันให้ครบ5หมู่ใช่ป่ะ
ถูกต้อง
ที่เรากินอยู่นี่หมู่เดียวล้วนๆเลยเนี่ย
หมูเดียวไขมันอย่างเดียวเลยทุกคนไขมันกับน้ำตาล
ไขมัน คาร์โบไฮเดรต
<laughs> กินมากไม่ดีนะทุกคนแต่ตอนนี้มันเป็นเกมไงเรามาเล่นให้ดูว่าถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆเราจะเป็นยังไงนะ
เรื่องจริงก็กินอย่างนั้นแหละพี่เอกเห็น
นี่ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเข้าได้ป่ะหุ้ยเข้าได้แล้ว500แล้วอ่ะ
500แล้วพี่เอกยัง 400อยู่เลยก็พี่ฝน
ใช่ 500 แล้วเข้ามาเร็วๆ
ไปเข้าได้ไงพี่ฝนซื้อไปแล้วอ่ะ
นี่ไง500เข้าได้นี่มีโดนัทอันใหญ่ โอ้
โอ้ยแล้วพี่เอกจะไปทันพี่ฝนได้ไงเนี่ย
โดนัทอันใหญ่มีบวกอ่ะบวก3
เมื่อยมือ
<laughs> กินโดนัทคำเดียวได้แบบ3ชิ้นเลยอ่ะทุกคน
<laughs> ดีจังเลยนะ
โอ้โหใหญ่มากตัวใหญ่มากมาเร็วเข้าอันนี้ต้องมีทั้งหมด 2,500 วินาทีใช่ไหมไทม์ ถึงจะสามารถเข้าไปประตูนั้นได้
ก็เข้าอันนั้นก็ rebirth ได้ทีนึงไง
ใช่แล้วใช่แล้วพี่เอกมาเร็วๆเข้า500อ่ะ
จะ500ได้ไงเพิ่งจะ400เองพี่ฝนไปก่อนพี่เอกต้อง100อ่ะ
ต้องรีบคลิกไงต้องรีบแบบคลิกเข้าไปเยอะๆคลิกเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเกี่ยวกับรีบคลิกเลยนั่นเวลา
<laughs> ใช่ที่ไหนพอเวลาพี่ฝนคลิกเข้าไปใช่ป่ะมันเพิ่มจำนวนเข้ามาเห็นไหมปุ๊บปับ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 เลย
นิ้วหักแล้ว
นิ้วแบบต้องแข็งแรงอืด
เฮ้ยนั่นอะไรเดินมานะข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวตกใจหมดเลยโอ้โหโดนเหยียบโอ้โหเพื่อนโอ้
เฮ้ยเพื่อน
โหเดี๋ยวก่อนโอ้
นายจะใหญ่เกินไปแล้ว
โหเดี๋ยวก่อนเพื่อนแบบตัวใหญ่มากโอ้แสดงว่าคนนี้ต้องใหญ่ที่สุดในแมปแน่นอนเลยนะเนี่ย
ปัญหาคือเขามองไม่เห็นพวกเราหรอกพี่ฝน
<laughs> เขาจะเหยียบเรา <laughs> นี่ไงโหเดี๋ยวเราจะต้องรีบ กินเข้าไปเยอะๆไหนปุ๊กปิ๊กไหนขอดูหน้านายหน่อย
เนี่ยฉันอ้วนเกินไปแล้วอ่ะ
เอาหน้ามันเป็นเกมเราสามารถกินได้เยอะๆก็คราวนี้แหละ
แล้วฉันจะปีนขึ้นไปยังไงล่ะหลังคานะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันไง
โอ้พี่ฝน
ใกล้แล้ว
ทำไมมันเป็น 0.3 เองอะไม่ใช่1หรอ
เราน่าจะอยู่ในที่ที่ยังเวลายังไม่พอหรือเปล่า
หรอหรือว่าอ๋อมันคือ 0.3 อย่างนี้เลยแล้วก็ บวก 0.3 คือโดนัท3อันบวกเข้าไปอีก 0.3 เฮ้ย
ใช่พี่ฝน
พี่เอกมีอัตราคูณ 1.5 เข้ามา
บวกเข้าไปแล้วได้4แล้วบวก 0.4 พี่ฝน double click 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 click
เออ เขา เขาคูณ 1.5 ทุกคนเขาคูณ 1.5 1 นาทีเร็ว
คูณจุดห้า1 นาทีเร็วๆรีบๆเร็วๆเร็ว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 ้
โอ ย
โอ้นี่ไงเขาจะมีเหตุการณ์มาบอกคูณ 1.5 ตอนนี้เหลืออีกประมาณ40 วิ
เมื่อยนิ้วแล้ว
เราจะต้องรีบคลิกถ้าเราคลิกได้เยอะเนี่ยเราจะสามารถผ่านด่านตรงนี้ไปได้ โหยทำไมพี่เอกตัวโตขึ้นกว่าพี่ฝนอีกอะ
โอ้โห มันเล่นเกมมาต่างกันไงสายฟาร์มพี่เอกเล่นอยู่แล้วไง
โอ้นี่พี่ฝนก็กินง่ำง่ำง่ำเยอะมากแล้วนะเนี่ยดูสิกินไปเต้นไปตัวยังไม่เท่าพี่เอกเลยอะ
งั้นหยุดคลิกก่อนก็ได้เอา
<laughs> เอามันเหนื่อยมากเลยนะทุกคนมันเมื่อยมากเลยนะเนี่ย
อืมรักจะฟาร์มต้องคลิกเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูเหมือนว่าเราสามารถกินคุกกี้กินเนื้อได้เพิ่มขึ้นนะเนี่ย
มันเป็นตัวคูณที่ฝนคูณ 1.5ข้างบนน่ะ
นี่ไงกำลังรีบกินเข้าไปเนี่ยง่ำง่ำจนปากใจนี่หมดแล้วปากชาหมดแล้วตอนเนี้ย
หมดเวลาคูณแล
โอ้้ยเนี่ยตอนนี้ได้
ว
2,300 จะ 2,400 ต้องได้ถึง 2,500 อีกนิดเดียวทุกคนนิดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะรีบคลิกนะใครได้ยินเสียงคลิกบ้างเนี่ย <laughs> จืดจืดจืดเอาละผ่านแล้วเย้
<laughs> โอ้กว่าจะมาได้นะ
2,500
เร็วเร็วเร็ว
พร้อมยังพร้อมยัง
ไปแล้วไม่รอแล้ว
ไปแล้วเหรอฮึบโอ้โหเมนูอันใหม่
โอ้อันนี้บวกเข้าไปอีกต้อง
โอ้
0.5 แน่
เมนูใหม่ขนมเค้กแสนอร่อยดูดิ
โอ
โอ้ขนมเค้กยักษ์ด้วยอ่ะทุกคนโอ้อันเบลอเลยอ่ะ
้ โอ้พี่ฝนอันต่อไปต้อง 5,000 แน่
โอ้ย ชอบมากเลยนะเนี่ยกินอร่อยอ่ะ
ใหญ่จัดแล้วตอนนี้ตัว
ใช่ตัวใหญ่มากกระโดดทิ้งก็โอ้โห <laughs> เราสามารถ rebirth ได้เปล่า
rebirth ได้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะหายหมดหรือเปล่า
ลองดูจิ ชึบซื้อมาหนึ่งเอาละกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างอะ
นี่ไงตัวกลับมาเล็กเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
แต่มันบวก2เห็นปะล่ะ
มันบวก2เดี๋ยวขอกินก่อน
อืม
รสชาติดีมากค่อยๆกินเข้าไปจนหมดเลยนะเนี่ย
ปับปับปับเต็มปาก
นี่ไงมันบวก2จริงๆด้วยพอเราเข้าไปอยู่ตรงวงคลิกใช่ป่ะมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวหรือเปล่า
นี่ไง 0.2 แล้วเห็นป่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มัน 0.1 ใช่ไหม
เออคราวนี้เราก็ไปเร็วเลยเนี่ย
โอ้กว่าจะไปถึง 5,000 พอดีการพี่ฝนเหนื่อย
คง
เฮ้อ
คงไม่ถึง 5,000 นะแต่เราคงจะผ่านตรงนี้ง่ายๆเลย500เนี่ย
ผ่าน500แบบง่ายๆสบายๆใช่ป่ะ
ถูกปะล่ะเพราะว่าตอนนี้ขึ้น2อ่ะเราก็ใช้แค่แป๊บเดียวเอง
เฮ้ยเดี๋ยว โอกาสนี้ขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยก็แล้วกันนี่
เดี๋ยว จะออกจากบ้านไม่ได้เอานะ
ออกจากบ้านไม่ได้เหรอจริงเหรอลองดูลองดูถ้าเราตัวใหญ่จากในบ้านจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ทำ หาเรื่องแล้ว
เดี๋ยวลองดูใหญ่จากข้างในนี่จะเป็นยังไงบ้างทุกคนใหญ่จนออกไปไม่ได้แน่นอน
แน่ใจนะว่าจะทำอย่างนั้นจริงอ่ะ
ลองดูลองดู เดี๋ยวกินเข้าไปแล้วออกประตูบ้านได้ไหม
ยังออกได้อยู่ยังออกได้อยู่
ยังออกได้อยู่ยังออกได้อยู่เดี๋ยวลองดูก่อนจะออกจากประตูบ้านได้ไหมเมื่อกี้เราเข้าไม่ได้ไง
มันจะมีคนแบบนั้นจริงเหรอ
<laughs> นี่ไงทำแล้วนี่ไงออกได้ไหม
ยังออกได้อยู่
ยังออกได้อยู่ยังออกได้อยู่
เฮ้ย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 อ๋อ
ต้องค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มแล้วลองดูซิว่าจะออกได้ไหม
ตอนนี้250แล้วนะ
ได้250เมื่อกี้แค่300เราก็เข้าบ้านไม่ได้แล้วนะ
งั้นเราก็ลอง300ไง
ปึ๊บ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  หน้าต่างออกได้ไหมหน้าต่าง
หน้าต่างเหรอ
หน้าต่างออกได้ไหม
ติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วทุกคนติดแล้ว
ติดแล้ว อ้าว300แล้วพี่เอกลอง
ติดแล้วติดไหม เป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้าง
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
ออกไม่ได้เหรอ
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
จริงดิ
โอ้โหตอนนี้เรา400 500แล้วอ่ะ
แล้วจะออกยังไงล่ะคราวเนี้ย
ออกไม่ได้แน่นอนเลยอ่ะเนี่ยตะแคงข้างยังไงก็ไปไม่รอดอ่ะทำไงดีอ่ะ
งั้นพี่เอกจะกินให้ทะลุบ้านออกไป <laughs> ได้เปล่าไม่รู้พี่ฝน
กินให้ทะลุบ้านเหรอ ไม่รู้เหมือนกันถ้าเรากินทะลุบ้านบ้านจะพังไหมอ่ะ
ต้องลองดูต้องลองดูอันเนี้ย
<laughs> ต้องลองดูใช่ป่ะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กินกันต่อไปก็แล้วกันนะ
นี่เราต้องรีบกินเข้าไปเยอะ
ใช่รีบกินเข้าไปเยอะๆกินเข้าไปกินเข้าไปเดี๋ยวเราก็โตเต็มบ้านเองอ่ะ พี่เอกอยู่ไหนอะเนี่ย
ๆก็เนี่ยอยู่ด้วยกันไงพี่เอกหัวดันข้างบนหลังคาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมองอะไรไม่เห็นเลยอะมีแต่เขียวๆเต็มไปหมดเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้เขียวๆอ่ะ
อันนั้นจุกกูแลพี่เอกเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่พี่เอกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้นี่นิ้วจะพังอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กก็ตัวโตมากเลยอ่ะ
ฉันก็ตัวใหญ่ขึ้นมาตามพี่เอกไง
โอ้โหพี่เอกทะลุบ้านแล้วว่ะ
ตอนนี้พี่เอกกดคลิกอาหารไม่ได้แล้วอ่ะพี่ฝน
โอ้พี่ฝนก็กดคลิกอาหารแล้วไม่ได้เหมือนกันทำไงดีอ่ะเราออกไปไหนไม่ได้เนี่ยติดอยู่ในบ้านนะทำไงดีอ่ะเนี่ยดูดิ
ทำไงดีอ่ะ
ออกไปไม่ได้เนี่ยตัวจะทะลุบ้านอยู่แล้วเนี่ยบ้านจะพังไหม
ไม่รู้ว่าบ้านจะพังไหมตอนนี้ตัวพี่เอกก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ย
เนี่ยมันสั่นๆนะบ้านมันสั่นๆด้วยพี่ฝนเดินแล้วบ้านมันสั่นๆเลยอ่ะ
พี่เอกรู้สึกเหมือนกับว่าหัวพี่เอกมันจะเริ่มดันหลังคาทะลุออกไปได้นะเนี่ย
หัวเริ่มเบี้ยวแล้ว
ดูดิตัวพี่เอกตะแคงแล้วอ่ะ
ตัวเริ่มเบี้ยวหัวเริ่มเบี้ยวแล้วทำไงดีอ่ะ
เราจะออกไปทั้งแบบนี้ใช่เปล่า
เราจะออกไปไม่ได้นะเนี่ย
เราทำไง
ช่วยด้วย
ของพี่เอกก็ 1,500 เข้าไปแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้พาเราออกไปจากบ้านที
โอ้ยแล้วจะออกกันยังไงบอกแล้วอย่าเข้ามากิน
กินในบ้านเราออกไม่ได้ทุกคน <laughs> ช่วยด้วย
โอ้ยทำยังไงล่ะคราวนี้